สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับคุณอนุชาธรานะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีวิจัยและฝึกอบรมวนเกษตรตราดค่ะ สวัสดีค่ะพี่อนุชา
สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่นี่ และด้านหลังนี้ต้นอะไรคะ
ต้นกระบกครับผม
โอ้โห ต้นกระบกที่เมล็ดเล็กๆอะค่ะ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมคะ ที่เขาเรียกว่าอัลมอนด์อีสาน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางบางท่านจะเรียกอย่างนั้น
อ่า ค่ะ ทำไมถึงเรียกอย่างนั้นนะคะ
เนื่องจากว่าเมล็ดเขาเนี่ยครับสามารถรับประทานได้มีความมันนะครับจะมีรสจะรสชาติเขาจะคล้ายๆกับอัลมอนด์นะครับแต่เป็นพืชท้องถิ่นของเรานะครับจริงๆก็กระจายอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับแต่ว่าในภาคอีสานเนี่ยเราอาจจะมีคนที่นิยมในการทานเมล็ด
อืม อืม ค่ะ
เจ้ากระบก
อืม
แบบดิบ ดิบเนี่ยมากหน่อยนะครับก็ทานเล่นอย่างเงี้ยครับก็เลย
อ๋อ ค่ะ
เรียกกันว่าอัลมอนด์อีสานครับผม
จริงๆ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ นี่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ถ้าประมาณโดยคร่าวๆนะครับน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับต้นนี้นะครับผม เนื่องจากว่ากระบอกนี้นะครับ
อืม
เขา เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเติบโตช้านะครับผมเนื้อไม้มีความแข็งแรงมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆเนี่ยครับก็ไปทำด้ามมีดด้ามจอบนะครับผมเขาก็จะเหนียวแข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนเนื้อไม้เนี่ยเอาไปเผาถ่าน ก็จะได้ถ่านที่มีคุณภาพที่ดีมากเนื่องจากว่าด้วยความที่เขามี ขนาดใหญ่นะครับมีภูพรนะครับที่กว้างมากนะครับเขาก็จะใช้พื้นที่ ก็ค่อนข้างเยอะหน่อย รูปทรงนะครับทรงพุ่มเขาก็จะกว้างใหญ่เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอุปสรรคต่อเกษตรกร
อืม
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เลยมักไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
ครับก็จะ ตัดทำลายทิ้งนะครับผมซึ่ง ในปัจจุบันก็จะ มีหลงเหลืออยู่เฉพาะในป่า ในป่าธรรมชาติป่าอนุรักษ์ป่าชุมชนหรือ ทางภาคอีสานก็เห็นบ่อยๆในเขตตามหัวไร่ปลายนานะครับก็จะเหลือทิ้งไว้บ้างสำหรับให้เป็นที่ ร่มเงาให้วัวให้ควายหรือว่าคนไปนอนพักนะครับตอนกลางวันที่มันแดดร้อนจัดๆแล้วเขาก็จะให้ผลนะครับผลของเขาเนี่ยก็จะเป็นอาหารของสัตว์นะครับ ผล ที่เป็นตัวผลเขาเองเนี่ยก็จะมีเนื้อเนี่ยก็เป็นอาหารของสัตว์ฟัน สัตว์สัตว์กีบนะเท้ากีบนะครับก็คืออย่างเช่นวัวควาย ในป่าก็จะเป็นเก้ง กวางอะไรพวกนี้นะครับจำพวกนี้แล้วก็ตัวเมล็ดเขาเนี่ยตัวตัวตัวเมล็ดเขาเองเนี่ย ก็เป็นอาหารของสัตว์ฟันแทะอย่างพวก
อืม
กระรอกกระแตอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมีประโยชน์มากนะครับในระบบนิเวศนะครับ
อืม ค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่า เอ่อมีทุกภูมิภาคเลย
ครับ
นะคะคราวนี้อยากจะถามว่าที่ตราดเนี่ยค่ะที่สถานีวิจัยตราดเนี่ยได้เข้าไปช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับการ เอ่อให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกกระบอกหรือว่าการแปรรูปกระบอกยังไงบ้างคะ
ครับ คือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับสถานีวิจัยของเราเองนะฮะ โดยส่วนใหญ่จะทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูป่าการอนุรักษ์พันไม้นะครับผมและการปลูกพืชแบบวนเกษตร เรานะครับจะทำอย่างไรให้ชาวบ้านเขามีความรู้สึกว่าอยากจะอนุรักษ์ต้นกระบอกเอาไว้เพราะว่าเขามีประโยชน์สูงมากการจะไปทำให้ชาวบ้านรู้สึกอยากจะอนุรักษ์เจ้าต้นกระบอกนี้เอาไว้เนี่ยมันต้องต้องสร้างคุณมูลค่าสร้างคุณค่าให้กับเขา
อืม ค่ะ
สถานีวิจัยนะครับก็ทำการส่งเสริมทางอ้อมนะครับโดยการที่
อืม
โดยในชุมชนเนี่ยเขาจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผลิตกระบอกรางนะครับก็คือเขาเอาเมล็ดกระบอกเนี่ยไปทำเป็นอาหารท้องถิ่น
ค่ะ อา อา ค่ะ
ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากระบอกรางนะครับผม
อืม
แล้วก็อ่า พอถึงหน้ากระบอก
ค่ะ
ต้นลูกกระบอกร่วงเนี่ย อ่าก็จะมาเก็บ ผลกระบอกคนก็จะมาเก็บผลกระบอกเนี่ยเอาไปจำหน่ายครับชาวบ้านก็จะเก็บผลกระบอกนี้ไปจำหน่ายให้กับกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ก็จะไปแปรรูปแต่เนื่องจากว่าการบริโภคจะอยู่ใน
อืม ค่ะ ค่ะ
จำกัดอยู่เนื่องจากเป็นอาหารท้องถิ่น
อา ค่ะ
คนส่วนใหญ่ทั่วประเทศเนี่ยยังไม่รู้เราก็อยากจะทำให้ คน ทั่วประเทศรู้จัก แล้วก็อยากบริโภคบ้าง
อืม ค่ะ
มันจะทำให้เพิ่มความต้องการ
ค่ะ
เราก็เลยส่งเสริมนะครับโดยใช้วิธีการ ทำบรรจุภัณฑ์
อา
ให้เป็น ที่เป็นสากลมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยนะครับว่ากระบอกนี้มันมีคุณคุณค่าทางอาหารยังไงบ้างมีข้อดีอะไรบ้างมีประโยชน์อย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับอาอาหารประเภทอื่นๆหรือเทียบกับอัลมอนด์
ค่ะ อาค่ะ อาค่ะ อาค่ะ
กระบอกเนี่ยที่เราเรียกอัลมอนด์อีสานเนี่ย
อืม
เขามีคุณค่าทางอาหารที่ดีพอกันแถมจะดีกว่าอีกในเรื่องของมีเส้นใยทางอาหารเยอะ
อาค่ะ ค่ะ อืม
กินแล้วจะจะมีความอิ่มท้องอยู่ได้นานกว่า ครับ
อืม
ประโยชน์ต่างๆเหล่านี้นะครับเราได้ทำการศึกษาวิจัยจากท่านนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสถาบันอาหารนะครับ
ค่ะ
ก็ได้งบจากโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะครับได้เข้ามาช่วยสนับสนุนงบประมาณในการศึกษาวิจัยในส่วนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับรวมถึง การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความเป็นสากลมากขึ้นเวลาส่งขายหรือว่า เราโฆษณาขายทางตลาดสินค้าออนไลน์เนี่ยคนจะได้มีความสนใจเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเขามัก มัดถุงใส่ถุงใส่ถุงใสนะครับถุงร้อนนะครับแล้วก็มัด
อืม
ยางมัดรัดขายตามตลาดเนี่ยครับแล้วก็
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางสหกรณ์จังหวัดตราดนะครับผมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดเนี่ยก็มาช่วยสนับสนุนอีกทีนึงก็คือช่วยในเรื่องของทำเป็นซีล ซีลบรรจุภัณฑ์ให้สามารถอยู่ได้นานขึ้นแต่ก็ยัง ดูแล้วยังไม่น่า บริโภคเท่าไหร่เราก็ช่วยต่อยอดโดยการ
อืม
พัฒนาให้เป็นบรรจุภัณฑ์แบบกล่องนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับผม
ค่ะ
ในส่วนนี้ นอกจากนี้นะครับเราจะทำอย่างไรให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถบริโภคได้ง่ายขึ้นหลากหลายมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
จึงการทำการลองเอาไปแปรรูปนะครับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งก็ได้รับความรู้นะครับได้รับการอนุเคราะห์จากสถาบันอาหารอีกเช่นกันนะครับเอาไปแปรรูปเป็นแป้งกระบอก
อ๋อ มีแป้งกระบกด้วยค่ะ
ใช่ครับเอากระบอกนี้แปรรูปเป็นแป้งกระบอกแล้วทำเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ขนมอย่างอื่นนะครับ
อืม
ในตัวแรกเนี่ยที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบจากกระบอกนะครับซึ่งก็จะ
ค่ะ
ก็จะลักษณะคล้ายๆกับข้าวเกรียบเวลาทานเล่นในทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาจะมีกลิ่นของกระบอกชัดเจนนะครับ กลิ่นที่เป็นกลิ่นที่เฉพาะตัวมากนะครับผม มีความ อร่อยนะครับอร่อยอร่อยแล้วก็หอม
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นกระบอกนะครับผมทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าการศึกษาต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยทำให้มีความต้องการกระบอกมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี้กระบอกเนี่ยร่วงนะครับ
อืม
ชาวบ้านนะครับ มีความต้องการตะเวน ตะเวนเก็บ หาเจ้ากระบอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แทบจะทั่วทั้งพื้นที่เลยแม้แต่ในพื้นที่สถานีวิจัยเองก็ไม่เล็ไม่เว้นครับแต่ว่ามีความต้องการสูงมากนะครับและทำให้ชาวบ้านนะครับ
เออ
เขารู้สึกอยากจะเก็บ ต้นกระบอกนี้เอาไว้ในพื้นที่
อืม
นะครับมีความหวงแหนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเม็ดกระบอกเขาเนี่ยสามารถเพิ่มรายได้กับเขาได้ครับอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ไม้ ท้องถิ่นชนิดหนึ่งที่ ครั้งหนึ่งเราเคย ไม่เห็นคุณค่าเขาปล่อยทิ้งขว้างปล่อยเขาอยู่ตามยถากรรมนะครับ เราเห็นว่าบางทีเป็นวัชพืชในแปลงเกษตรด้วยซ้ำนะครับผมแต่ในปัจจุบันนี้ใน ชุมชนในจังหวัดตราดเนี่ยมีความรู้สึกหวงแหนและอยากจะอนุรักษ์เขามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับผมอันนี้จะเป็นวิธีการอนุรักษ์ทางอ้อมอย่างหนึ่งครับผม
คราวนี้ ถามเพิ่มเติมถามเพิ่ม เอ่อเมล็ดกระบกเนี่ยมีตลอดทั้งปีไหมคะ
ไม่ครับต้องมีเฉพาะเป็นฤดูกาลนะครับก็จะมีร่วง เขาจะออกในช่วงเดือนประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม ครับผม
อืมก็คือจะจะจะร่วงในในเวลานั้น
ใช่ครับจะสุกและร่วงในเวลานั้นนะครับผมก็จะเป็นเป็นช่วงฤดูกาลที่เหมือนกับว่า
ค่ะ
พอฝนตกมากๆนะครับ สัตว์ป่าก็จะมากินนะครับ แล้วก็จะถ่าย จะถ่ายเหมือนกับว่าเขากินเม็ดเข้าไปแล้วก็จะถ่ายมูลไว้ เนื้อเขาก็จะถูกกินไปแล้วครับถ่ายเป็นเม็ดออกมาเม็ดเขาก็จะรอการย่อยสลายนะครับก็คือประมาณหลังจากช่วงฝนไปแล้วมันก็จะแล้งเนาะพอแล้งเนี่ยแสงก็จะเยอะไอ้เจ้าแสงอาทิตย์เนี่ยจะไปช่วยในการย่อยสลายเปลือกของเขาที่มันหนาเปลือกเมล็ดจะหนานะครับ ให้มันผุพังไว พอหน้าฝนฤดูกาลใหม่มาฝนก็จะชะล้างเมล็ดที่ผุพังอยู่เนี่ยแล้วก็ก็งอกออกมาพอดีเป็นช่วงฤดูกาลของการเติบโตของเมล็ดไม้พอดีนะครับผม
ก็เรียกได้ได้ว่าแบบว่าเป็นเมล็ดที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆอยู่ในระบบนิเวศจริงๆนะคะ
ครับ ครับผมครับ
อืมน่าสนใจมาก
ครับ
นะคะแต่ว่าคือทางศูนย์วิจัยนอกจากพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วในอนาคตอะค่ะคิดว่าจะส่งเสริมเรื่องการปลูกด้วยไหมหรือยังไงด้วยไหมคะ
คือในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกนะครับผมอ่าอันนี้เราก็ต้องเข้าใจผมเราเข้าใจในบริบทว่า กระบอกลาเจ้าต้นกระบอกเนี่ยเขาอายุเยอะกว่าจะให้ผลนะครับ
อืม
การที่เกษตรกรจะปลูกเพื่อวัตถุประสงค์หลักเพื่อจะเอาเมล็ดเนี่ย มันค่อนข้างจะมีความยากลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยไปเน้นในเรื่องของการปลูกในพื้นที่ป่าชุมชน นะครับซะมากกว่านะครับ
อืมค่ะ อืม
โดยเราใช้วิธีการ ชาวบ้านนะครับเราเข้าใจง่ายๆและตามตามที่ผม ได้เกริ่นนำไปแล้วเขาเป็น กระบอกเนี่ยเป็นไม้ที่เป็นอาหารป่า
อืม
ถ้าชาวบ้านไปเก็บมาหมดสัตว์ป่าก็จะไม่มีกินใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เราจะใช้วิธีการนะครับ ให้เขาเก็บ ในช่วง ต้นฤดูนะครับแล้วปลายปลายฤดูที่มันจะมีหลงเหลืออยู่บ้างที่ร่วงหล่นเนี่ยก็ปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติให้เป็นอาหารสัตว์บ้างให้เขาเติบโตเป็นต้นใหญ่บ้างนะครับนี่คือ
ค่ะ
เรื่องสิ่งที่ ข้อหนึ่งนะครับนั่นคือ วิธีการที่หนึ่งที่เราให้ ให้เขาฟื้นฟูตัวเองตามกระบวนการธรรมชาตินะครับซึ่งเราก็จะมีตั้งกฎ ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตั้งกฎไว้เลยว่า กระบอกที่เก็บมาจาก หลังจากเดือนนี้ยกตัวอย่างเช่นกระบอก นะครับที่เราเก็บมาจากเดือนหลังจากเดือนสิงหาเนี่ยเราจะไม่ไม่รับซื้อวิธีการที่สองคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเนี่ยเราจะให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเขาพอรับซื้อเม็ดไปแล้วเราจะให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี่แหละเก็บเมล็ดเอาไว้แล้วเพาะ
อืมค่ะ
นะครับพอถึงเวลาเขางอกแล้วเนี่ยก็ให้เอาเอาเมล็ดพวกนี้ที่งอกแล้วเนี่ยไปปลูกในป่าชุมชน
ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่ตำบลท่ากลุ่มเนี่ยเรามีอยู่ห้าแห่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความกว้างขวางมากใหญ่มีมีหลายพันไร่มาก อันนี้จะเป็นวิธีการที่สองนะครับ
อืม
สำหรับการอนุรักษ์ เจ้าพันไม้ ท้องถิ่นและมีประโยชน์มาก อย่างต้นกระบกครับผม วิธีการที่สามเนี่ยอาจจะเป็นการศึกษาในเรื่องของอันนี้ผมผมผมคาดหวังไว้เป็นการศึกษาในเรื่องของการขยายพันธุ์โดยวิธีการอาจจะเป็นการตอนกิ่ง
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเป็นการตอนกิ่งหรือปักชำนะครับ
อืม
เพราะว่าเราตอนกิ่งจากต้นไม้ที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ย ในอนาคตเราไม่แน่ใจนะครับอันนี้ยังเป็นการศึกษาว่า มันก็จะสามารถออกลูกออกผลได้เร็วขึ้นไหม
อืมค่ะค่ะ
ไม่ต้องรอถึงสิบปีถึงลูกจะออกอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมค่ะ
ซึ่งชาวบ้านถ้าจะให้ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเนี่ยคงจะยาก นะครับถ้าสิบปีแล้วมันจะมารอเก็บเมล็ด
ใช่ค่ะ
เมื่ออายุสิบปีอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
ก็อาจจะใช้วิธีการตอนกิ่งดูนะครับก็อาจจะออกไวขึ้นแล้วการตอนกิ่งเนี่ย
อืม
มันก็จะ รากที่เขาออกเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีภูพรอย่างนี้หรือเปล่านะครับต้องรอศึกษาวิจัยถ้าเกิดรากเขาไม่กว้างไม่มีภูพรเยอะอย่างนี้เนี่ยอาจจะ
อืม
ชาวบ้านอาจจะอยากสนใจที่จะมาปลูกเพื่อเก็บเมล็ดโดยเฉพาะอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาวิจัยที่คาดว่าจะมีขึ้นในอนาคตนะครับเพื่อรองรับไอ้เจ้า
ค่ะ
การ ความต้องการในอนาคตถ้าชาวบ้านอยากจะปลูกไม้กระบอกมากยิ่งขึ้นครับผม
คุณอนุชาคะแล้วถ้าชุมชนอื่นๆหรือว่าเกษตรกรท่านอื่นเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องวิธีการปลูกต้นกระบกหรือการรักษาต้นกระบกหรือการเก็บเมล็ดต้นกระบกเอาไปแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะติดต่อที่ไหนยังไงได้บ้างคะ
ครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่สถานีวิจัยและฝึกอบรมวนเกษตรตราดคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก ของสถานีวิจัยและฝึกอบรมวนเกษตรตราดคณะวนศาสตร์ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณอนุชามากๆนะคะ
ครับผม
ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการเกษตรศาสตร์นำไทยของเราก็หมดเวลาลงอีกแล้วค่ะหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกต้นกระบกการแปรรูปต้นกระบกนะคะแต่ตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะคะวันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ